สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันเรื่องวัดเก่าแก่วัดหนึ่งในเชียงใหม่นะคะ วัดพระเจ้าเมงรายค่ะ
สวัสดีครับ
จากข้อมูลวิดีโอที่เราได้ดูกันมาวันนี้ เราจะมาลองสำรวจเอ่อประวัติความสำคัญ แล้วก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของวัดนี้กันนะคะ เห็นว่าอายุกว่า เจ็ดร้อย ปีเลย
ใช่ครับ เป็นวัดที่เอ่อสำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าผู้สร้างก็คือพญาเมงรายปฐมกษัตริย์ล้านนาเลย แล้วก็ยังเป็นเป็นพระอารามหลวงแห่งที่ สาม ด้วยที่พระองค์สร้างขึ้นในเชียงใหม่
โอ้โห เองที่ สาม เลยเหรอคะ
ครับผม
ตัววัดเองก็ตั้งอยู่ในกำแพงเมืองเก่าเชียงใหม่เลยนะคะ สร้างขึ้นมาพร้อมๆกับการสร้างเมืองเชียงใหม่เลย ประมาณปีพศ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า
โหนานมาก
ค่ะ ได้รับอนุญาตตั้งเป็นวัดมีวิสุงคามสีมาตั้งแต่ตอนนั้นเลย พื้นที่ก็ประมาณ สี่ ไร่กว่าๆ เกือบ ห้า ไร่ค่ะ
ค่ะ
สร้างพร้อมเมืองนี่คือเก่าแก่จริง ๆ นะคะ แล้วเหมือนได้ยินมาว่าชื่อวัดนี่จริง ๆ แล้วตอนแรกไม่ได้ชื่อนี้หรอคะ
อ๋อใช่ครับ ชื่อเดิมเนี่ยทั้งจากตำนานหรือว่าจากหลักฐานที่เจอทีหลังก็คือ วัดการขอด หรือบางทีก็เรียกว่าวัดกาลกอด
การคอดมีที่มายังไงคะชื่อนี้
คือมีเรื่องเล่ามีตำนานนะครับว่า ตอนนั้นพญาเมงรายท่านอยากจะอัญเชิญพระพุทธรูปยืนองค์หนึ่ง จากเวียงกุมกามนู่นเลย เอามาไว้ที่เชียงใหม่
ค่ะ แล้วเกี่ยวกับการสร้างวัดยังไงคะ การอัญเชิญครั้งนั้น
คือระหว่างทางที่หามพระพุทธรูปมาเนี่ย พอขบวนมาถึงตรงตรงที่เป็นที่ตั้งวัดปัจจุบัน ไม้คานที่ใช้หามนะครับ มันเกิดหักลง ภาษาเหนือเขาเรียกว่าคอด
อ๋อ คอดก็คือหักลงมา
ใช่ครับ พอพญาเมงรายทรงทราบเรื่องเข้า พระองค์ก็เลยทรงเห็นว่าโอ๊ยเป็นนิมิตใหม่ที่ดีนะ ก็เลยโปรดให้สร้างวัดตรงจุดที่คานหักนั่นแหละครับ แล้วก็ตั้งชื่อวัดตามเหตุการณ์นั้นเลยว่า วัดการคอด
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เป็นที่มาที่แบบว่าชัดเจนมาก เชื่อมโยงกับเหตุการณ์เลยนะคะ แล้วก่อนจะมาเป็นวัดพระเจ้าเมงรายอย่างทุกวันนี้เคยมีชื่ออื่นอีกไหมคะ
ก็มีเหมือนกันครับ มีหลักฐานพูดถึงชื่อวัดศรีสร้อยท่าแจ้งอยู่บ้างเหมือนกัน แต่ว่าเอ่อที่มาหรือความหมายนี่ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่
อือหือ
จนกระทั่งเอ่อประมาณปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นี้เองครับ ก็ไม่นานมานี้ก็มีการเปลี่ยนชื่อเป็นวัดพระเจ้าเมงรายอย่างปัจจุบัน เพื่อเป็นเกียรติให้กับพญาเมงรายผู้สร้างวัดนี้นะครับ
ค่ะ ก็เป็นการให้เกียรติผู้สร้างนะคะ เข้าใจได้เลย ทีนี้มาดูเรื่องสิ่งที่น่าสนใจในวัดบ้าง นอกจากประวัติแล้วมีอะไรเด่นๆบ้างคะ อย่างพระวิหารเป็นยังไงบ้างคะ
พระวิหารนี่ก็เป็นสถาปัตยกรรมแบบล้านนา สวยงามตามแบบล้านนาเลยครับ แต่จุดสำคัญคือตอนบูรณะครั้งใหญ่เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสิบ
ค่ะ ตอนนั้นมีอะไรพิเศษคะ
ตอนนั้นเนี่ยเขามีการขุดลงไปใต้ฐานพระประธาน แล้วก็ เอ่อไปเจอผอบเงินครับ ซึ่งในผอบเนี่ยมีจารึกอยู่ เป็นจารึกอักษรไทยยวน หรืออักษรเมืองของล้านนาโบราณ
โห เจอจารึกเลย
ครับแล้วในจารึกเนี่ยระบุชื่อวัดไว้ชัดเจนเลยครับว่า วัดการคอดตรงกับตำนานเป๊ะเลย อันนี้คือเป็นการยืนยันด้วยหลักฐานโบราณคดีเลย
สุดยอดเลยค่ะ เหมือนเจอจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญมายืนยันเรื่องเล่าเลยนะคะ แล้วในวิหารมีอย่างอื่นอีกไหมคะ
มีครับ มีพระพุทธรูปสำริดปางมารวิชัยองค์หนึ่ง ที่ตรงฐานก็มีจารึกเหมือนกัน ระบุปีพศ สองพันสิบสอง
พศสองพันสิบสอง
อ่าครับ ซึ่งตรงกับสมัยพระเจ้าติโลกราชกษัตริย์องค์สำคัญมากๆ อีกพระองค์หนึ่งของล้านนา ก็ทำให้เห็นว่าวัดนี้มีความสำคัญสืบเนื่องมาตลอด
ค่ะ เห็นความต่อเนื่องทางประวัติศาสตร์เลย นอกจากพระวิหารจารึกแล้วมีอะไรที่แบบว่า โห นี่คือไฮไลท์ของวัดนี้เลยมีไหมคะ
มีครับ ที่น่าทึ่งมากๆอีกอย่างก็คือ ต้นมหาโพธิ์ครับ
ต้นโพเหรอคะ
ครับ ต้นโพเก่าแก่มาก เชื่อกันว่าเป็นหน่อที่สืบมาจากต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่พุทธคยาเลยนะ ที่อินเดียผ่านมาทางศรีลังกามาสู่ล้านนา
โอ้โห ไม่ธรรมดา
และที่พิเศษกว่านั้นอีกคือ เชื่อกันว่าพญาเมงรายเนี่ยทรงปลูกด้วยพระองค์เองเลยนะครับ พร้อมๆกับตอนสร้างวัดเลย
พญาเมงรายปลูกเองเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ลองนึกดูสิครับ ต้นโพต้นนี้ก็คือยืนต้นเป็นเหมือนพยานทางประวัติศาสตร์มากว่า เจ็ดร้อย ปีแล้ว
โห ขนลุกเลยค่ะ แค่ไปยืนใต้ต้นโพนี่ก็เหมือนได้สัมผัสประวัติศาสตร์ เจ็ดร้อย ปีเลยนะคะ และนอกจากนี้ล่ะคะ มีอาคารอื่นอีกไหม
มีครับก็มีพระอุโบสถตั้งอยู่ด้านหลังพระวิหารนะครับ แล้วก็มีเอ่อพระวิหารหลังเก่าอีกหลังหนึ่ง ซึ่งหลังนี้เนี่ยเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปองค์สำคัญมาก และชื่อก็เอ่อพิเศษมากๆด้วย
ชื่ออะไรล่ะคะ
ชื่อพระเจ้าขาคิงพญาเมงรายครับ
พระเจ้าคาคิง ชื่อแปลกหูดีค่ะ คำว่าคาคิงนี่มันมีความหมายว่ายังไงคะ แล้วพระองค์นี้สำคัญยังไง
ครับคำว่าพระเจ้าในภาษาเหนือ ภาษาล้านนาก็คือหมายถึงพระพุทธรูปนะครับ ส่วนคำว่าขาคิงเนี่ยเอ่อขาจะแปลว่าเท่ากับหรือเสมอกัน ส่วนคิงเนี่ยแปลว่าตัวหรือรูปร่างกาย
อ๋อ ขาคือเท่ากับ คิงคือตัว
ใช่ครับ พระองค์นี้เป็นพระพุทธรูปยืนนะครับ ปางลีลาห้ามญาติ เป็นศิลปะแบบเชียงใหม่ยุคแรก ๆ เลยที่ยังเห็นอิทธิพลช่างเชียงแสนอยู่ หล่อด้วยสำริดสูงประมาณ สี่ เมตรครึ่งได้ครับ
สี่เมตรครึ่ง แปลว่าชื่อขาคิงนี่อาจจะหมายถึงขนาดเท่าตัวพญาเมงรายจริงๆหรอคะ
อันนั้นเป็นหนึ่งในแนวคิดหรือการตีความที่ที่ค่อนข้างแพร่หลายครับว่าอาจจะสร้างให้มีขนาดเท่ากับพระวรกายจริงของพญาเมงราย
โห
แต่ก็มีอีกแนวคิดเหมือนกันนะครับว่าผาคิงเนี่ยอาจจะไม่ได้หมายถึงขนาดทางกายภาพอย่างเดียว แต่อาจจะหมายถึงเป็นเหมือนพระพุทธรูปประจำพระองค์ของพญาเมงราย
อ๋อ ประจำตัวท่าน
ครับ หรืออาจจะเป็นสัญลักษณ์แทนเอ่อพลังศรัทธาอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่สร้างประดิษฐานไว้คู่กับเมืองเชียงใหม่ อะไรแบบนั้นนะครับ ก็ยังเป็นเป็นเรื่องที่ตีความกันได้อยู่ชวนให้คิดต่อนะครับ
น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ คือทำให้พระพุทธรูปองค์นี้ดูมีเรื่องราวมีความหมายซ้อนอยู่เยอะเลยนะคะ สรุปแล้ววัดพระเจ้าเมงรายนี่คือแบบว่าขุมทรัพย์ทางประวัติศาสตร์กลางเมืองเชียงใหม่จริง ๆ นะคะ ตั้งแต่ความเก่าแก่ เจ็ดร้อย กว่าปี สร้างโดยพญาเมงรายเองเลย มีตำนานเรื่องชื่อวัดการข้อจากการหามพระที่คานหัก
ครับผม
จนมาเปลี่ยนชื่อเป็นวัดพระเจ้าเมงราย แล้วก็มีทั้งจารึกยืนยันประวัติศาสตร์ มีต้นโพที่พญาเมงรายปลูกเอง แล้วก็มีพระเจ้าขาคิงองค์นี้อีก
ใช่เลยครับ ครบเครื่องมากครับวัดนี้ แล้วประเด็นเรื่องพระเจ้าขาคิงนี่ก็น่าสนใจนะครับ มันทำให้เราอดคิดต่อไม่ได้ว่า เอ๊ะ การสร้างพระพุทธรูปในสมัยก่อน ที่อยากจะเชื่อมโยงกับขนาดร่างกายหรือความเป็นส่วนตัวของผู้ปกครองแบบนี้เนี่ย มันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างเอ่อสถาบันกษัตริย์ ความเชื่อความศรัทธาในศาสนาพุทธ แล้วก็เรื่องของการสร้างงานศิลปะในอาณาจักรล้านนาสมัยนั้นได้บ้างนะครับ
จริงด้วยค่ะ เป็นคำถามที่น่าสนใจมาก ชวนให้ไปค้นคว้าต่อจริง ๆ นะคะว่าความสัมพันธ์พวกนี้มันเป็นยังไงกันแน่ในอดีต